วันนี้ก็จะมาฝึกอ่านอีกนะครับ ในชีวิตประจำวันใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้แปลไทยไทยใหญ่นะฮะ ขอให้เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าผมก็อยู่หลังห้องไง ก็มันอาจจะมีเสียงรบกวนไปบางส่วนบาง บางคำเป็นแต่ละคำนะฮะ เสียงมันอาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะฮะ อ่านเลยนะฮะ หลายโมงเข้าโมงเข้าเวลาทันเวลาไปไหนมาไหนทันไหมไม่ทันอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมาแปลเป็นภาษาไทยใหญ่กับภาษาไทยนะฮะ ดูนะ เอาลุยครับ หลายโมงเย้า กี่โมงแล้ว เก้าโมงเย้าค่ะ เก้าโมงเย้าค่ะอ๋อ เก้าโมงแล้วครับ เมื่อในเฮาตื่นละ วันนี้ฉันตื่นสาย เฮากว่าเหตุการณ์ ฉันต้องไปทำงาน ฉันต้องไปทำงาน เตตันอยู่ห้าใน จะทันไหมเนี่ย เตตันอยู่ห้าใน จะทันไหมเนี่ย เน็ตกว่าคาแล รีบไปกัน รีบไปเถอะครับ รีบไปเถอะครับ รีบไปเถิดครับ ถ้าหากว่าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ คือว่าผมก็มือใหม่นะ อ่า ใช่ ผมก็มือใหม่ ผมก็จะมาฝึกอ่านฝึกเขียนแบบนี้นะ เพื่อจะให้พี่ๆน้องๆกันได้ฟังได้รับรู้กันว่า อ๋อ อ่านว่ายังไง แปลว่ายังไงประมาณนี้นะ นะ ก็ฟังดีๆ ฟังให้เข้าใจด้วยนะฮะ ไม่ต้องไปเรียนที่อื่น มาเรียนตรงนี้เลยดีกว่าฮะ แล้วผมก็จะพยายามอ่านให้เข้าใจ อ่าน อ่านให้ดี อันนี้คือว่ามันง่ายไหม ง่ายที่สุดแล้วนะฮะ คือสำหรับคนที่อ่านเป็นแล้วก็เลื่อนผ่านไปได้ แต่สำหรับไอ้คนที่อ่านยังไม่เป็นก็เข้า เข้าดูย้อนหลังได้นะฮะ เมื่อคำว่านอนลึก เมื่อ เมื่อคืนนี้ฉันนอนดึก เมื่อคืนนี้ฉันนอนดึก ႁဝ်းၶႂ်ႈၵိၼ်ၽၵ်းထႆး။ ႁဝ်းၶႂ်ႈၵိၼ်ၽၵ်းထႆး။ ฉันอยากกินอาหารไทย ႁဝ်းၵျိူၵ်ႈၵိၼ်ၶဝ်ႈၽၵ်းထႆး။ ฉันชอบกินอาหารไทย ฉันชอบกินอาหารไทย ႁဝ်းဢမ်ႇၵိၼ်ၽၵ်း။ ႁဝ်းဢမ်ႇၵိၼ်ၽဵတ်းၶႃႈ။ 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 ฉันไม่ชอบเผ็ดครับ ႁဝ်းဢမ်ႇၵိၼ်ၽဵတ်းၶႃႈ။ ฉันไม่ชอบกินเผ็ดครับ ႁဝ်းၵျိူၵ်ႈၵိၼ်ၽဵတ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ฉันชอบกินเผ็ดครับ ႁဝ်းဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈ။ ႁဝ်းဢမ်ႇၵိၼ်ၽဵတ်း။ ႁဝ်းဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈၵိၼ်ၽဵတ်း။ ฉันไม่ชอบกินเผ็ดครับ ฉันไม่ชอบกินเผ็ดครับ ၶဝ်ႈၽၵ်းထႆး อาหารไทย ၶဝ်ႈၽၵ်းတႆး อาหารไทยใหญ่ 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 ၶဝ်ႈၽၵ်းၶႄႇ อาหารจีน ၶဝ်ႈမုၼ်း ၶဝ်ႈမုၼ်း ၶဝ်ႈၼူမ် မၢၵ်ႇမႆႉ ผลไม้ မၢၵ်ႇမႆႉ ผลไม้ မၢၵ်ႇမႆႉၵူႈမဵဝ်း ผลไม้ทุกชนิด မၢၵ်ႇမႆႉၵူႈမဵဝ်း ผลไม้ทุกชนิด ย้อนให้ปัญญาใจกันกูก็ในค่ะเนาะย้อนให้ปัญญาใจกูก็ในค่ะนะค่ะ จะพยายามอ่านอ่านเอาเอามาเอามาอ่านในพี่น้องใต้เขาในค่ะเนาะ สำหรับขึ้นในก็ข้าก็จะจบลงแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ ไม่สูงกูก็ค่ะ